ไม่น่ากลัวเลยค่ะการทำรากฟันเทียมมันไม่เกี่ยวกับอายุนะสิบนาทีเองค่ะว่ารู้อย่างนี้ทำมานานแล้ว ชื่อวิยดาฤทธิสินนะคะอายุหกสิบสองปีค่ะอยู่บางเขนนี่เองค่ะไปถอนฟันคุณหมอคุณหมอที่เคยทำอยู่เขาบอกว่าถอนแล้วต้องใส่ฟัน ก็วิธีเดียวที่ต้องทำได้ก็คือรากฟันเทียมก็เลยหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาจบที่เนี่ยค่ะ The Dent จาก YouTube ค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมาทำรากฟันเทียมเนี่ย ศึกษาหลายๆที่ดูหาความมั่นใจที่จะมาทำเพราะว่าเป็นคนที่กลัวมากเคยทำมาก่อนแต่ว่าสิบกว่าปีแล้วนะฮะเออก็ก็ยังมีความกลัวอยู่ก็เลยติดต่อมาพอติดต่อมาแล้วก็ยังมีความกลัวอยู่นะฮะก็เลยในใจคิดว่าไม่ทำหรอกมาคุยมาคุยดู เสร็จแล้วพอมาเจอคุณหมอ การคุยคุณหมอรู้สึกว่าอบอุ่นดูคุณหมอเป็นความอบอุ่นเหมือนที่เห็นใน YouTube เพราะว่ามันมีสองช้อยใช่ไหมคะก็คือไม่รากฟันเทียมก็ต้องฟันปลอมสวมซึ่งไม่ชอบมากเลยฟันปลอมสวมเคยทำแล้วเคยทำแล้วมันเจ็บเจ็บเหงือกแล้วกินอะไรมันก็ติดมันต้องล้างโอ้ก็เลยมันช้อยเดียวก็เลยคิดว่าเออเป็นไงเป็นการเป็นตายอย่างนี้ก็ต้องทำก็เลยมาหาข้อมูลก็เลยตัดสินใจมาเนี่ยเดอะเดนนี่แหละพอคุยไปคุยมาคุณหมอถามว่าทำเลยไหมครับไม่รู้อะไรดลใจที่บอกทำเลยค่ะ อันดับแรกคือต้องฉีดยาชาใช่ไหมฮะที่อื่นฉีดก็ยังความรู้สึกเจ็บนะแต่ที่นี่เอ้ยทำไมไม่เจ็บพอไม่เจ็บปุ๊บความมั่นใจมันก็เลยมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนั้นใจเคยเต้นตุบตับตุบตับก็ผ่อนขึ้นคือคุณหมอบอกว่าจะทำสี่ครั้งแล้วโอ้ดีนะคุณหมอยังบอกว่าทำสี่ครั้งครั้งที่หนึ่งแล้วคุณหมอก็ให้ให้เราหยุดหายใจ ก็ไปจนถึงครั้งที่สี่ สิบนาทีเองค่ะโอ้โหตายตาย ว่ารู้อย่างนี้ทำมานานแล้ว คนไข้รายอื่นที่กลัวนะเออบางคนเขาบอกว่าอายุเยอะแล้วอย่าไปทำเลยต้องหกสิบขึ้นไปแล้วน่ากลัวไม่น่ากลัวเลยค่ะการทำรากฟันเทียมมันไม่เกี่ยวกับอายุนะถ้าเราแข็งแรงพอถ้าเราไม่มีไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะมาทำได้เลยค่ะเขาถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวที่เดอะเดนเนี่ยดีมากทั้งพนักงานทั้งคุณหมอคุณหมอพูดจาดีอบอุ่นทำให้ทำให้เราแบบ มีความมั่นใจต่อไปนี้เราคิดว่าเออมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเราเลือกคลินิกหมอที่ดีๆที่เข้าใจคนไข้เพราะฟันเนี่ยสำคัญกับชีวิตมากๆเพราะมันเสียไปแล้วนะโอ้โหมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันมันกลับคืนมาไม่ได้เลยค่ะต้องให้ความสำคัญจริงๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตปกติเต็มร้อยแล้วค่ะตอนนี้ต่อไปนี้เราไม่กลัวแล้วเพราะว่าเราเราเรารู้รู้ว่าเราต้องมาที่ไหนที่ที่เรามั่นใจที่เราจะเออ ทำให้ความกลัวเราหายไปคิดว่าเขาคงที่นี่นะคะเดอะเดนนะคะ ขอบคุณคุณหมอนะคะที่ดูแลดีแล้วก็ทำให้คนไข้เออคลายกังวลเออในการทำทำฟันแล้วก็คลินิกที่นี้น่ารักมากเออดูแลเอาใจใส่ทั้งพนักงานทั้งล่างมีการโทรมาเออมามาเตือนเออมาเช็คติดตามผลหลังจากเราทำไปแล้วถือว่าดีค่ะดีมากๆค่ะเต็มร้อยเลยค่ะ